ช่วยแนะนำหน่อยครับ อยากสละความโกรธออกจากใจมากมาก ต้องคิดแบบไหนต้องมองแบบไหนครับ
สละความโกรธ การให้อภัยกับบุคคลที่เหนือกว่าตนเป็นเรื่องของความจำยอม การให้อภัยกับบุคคลที่เขาอยู่ในฐานะที่เป็นหัวหน้าเรา ที่เป็นพ่อเราแม่เราที่เขามีอุปการะต่อเราเนี่ย การให้อภัยกับท่านเหล่านั้นเป็นเรื่องของความจำยอม เราต้องให้อภัย การให้อภัยกับบุคคลที่เสมอตนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายไม่ว่าจะเป็นแฟน ไม่ว่าจะเป็นคนรัก มันจะมีความพอใจก่อนเห็นไหมให้อภัย จากการง้อเห็นไหม งอนง้อแล้วก็ให้อภัยได้ก็ปกติดี แต่ยอดของการให้อภัยเรียกว่า ผู้ที่สามารถให้อภัยกับบุคคลที่ด้อยกว่าตน คนที่ด้อยกว่าตนคือคนที่ยังไม่รู้เห็นไหมความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธ ว่าคนนั้นเห็นโทษของความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธแล้ว ถึงไม่จมอยู่กับอารมณ์นั้นหมายความว่าสติปัญญานะ เราเห็นความจริงชัดแล้วเราถึงจะเรียนรู้ในการให้อภัยได้ นะโดยเฉพาะการให้อภัยกับบุคคลที่ด้อยกว่าตนเวลาที่เราไปเห็นคนที่เขาด้อยกว่าเรา ทำผิดเนี่ย เห็นไหม มันจะมีตัวที่แบบอยากจะเหยียบซ้ำเลยนะ ตัวเนี้ยอยากจะซ้ำเติมเลย นะตัวเนี้ยระวังให้ดีตัวเนี้ย ถ้าต่อเมื่อใจเราเลยจากความเป็นปุถุชนขึ้นไปแล้วเราจะเห็นว่า มันคือบทเรียนของเขา นะมันจะไม่มีความพอใจไม่พอใจ มันคือบทเรียนความผิดพลาดนั้นเขาจะต้องได้รับบทเรียน นะเดี๋ยวเขาจะก็ได้เรียนรู้จากบทเรียนของเขา นะ และเราก็จะเกิด คือมันใจมันไม่ติดเลยนะการให้อภัยก็จะเบาบางลง นะคือสติปัญญานั่นเอง นะ เรียนรู้ในทานเห็นไหมเรียนรู้ด้วยน้ำใจว่าสรรพสัตว์เนี่ย วนเวียนอยู่ พอๆกันวนเวียนอยู่ในทุกข์อยู่พอๆกัน นะเรียนรู้ในศีล เราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นอย่างน้อยๆไม่เบียดเบียนผู้อื่นมีขอบเขตของศีลมีความสันโดษเป็นเครื่องคุ้มครองตน ก็จะเกื้อกูลสติปัญญาให้เราเห็นตามความจริงได้นั่นเอง นะ